สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิปคำทำนายนะฮะ ตัว eCash หรือ XEC จริงๆก็เหรียญนี้ก็ทำนายกันบ่อยนะฮะ จริงๆก็ เป็นเหรียญนะ ไม่ใช่โทเค็น แล้วเป็นเหรียญที่ อยู่ดีๆผมสนใจอ่ะ เพราะว่าผมไปเห็นใน TikTok เขากาวกันนะ แล้วผมก็ตอนนั้นยังไม่ได้ดูดวงเหรียญนะ แต่ sense มันบอกว่าไอเหรียญเนี้ย อันนี้คือ sense นะ ถ้าเชื่อเรื่อง sense นะ คือ sense มันบอกว่าเหรียญเนี้ยอนาคตจะ moon คือเหตุผลเนี่ย เหตุผลมันอย่างนี้นะ คือตอนนั้นเนี่ยผมเห็นว่ามฤตยูเนี่ยมันจะย้ายเข้านะ จะย้ายเข้ามาดวงการเงินโลก คือเรารู้ล่วงหน้าไง ผมก็คิดว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมีการใช้ตัวโทเค็นที่มีอยู่หรือเหรียญที่มีอยู่เนี่ย ในการใช้เป็นเงินนะ ที่ปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยมันก็มีการใช้กันจริงๆนะ โดยตอนนี้เริ่มต้นจากบิตคอยน์ก่อนใช่ไหมฮะที่มีการให้ใช้จ่าย ตัว Binance เองเนี่ยนะตัว Binance เองเนี่ยก็ออกการ์ดนะเขาเรียกว่าการ์ด cash อะนะ ไอ้ Binance Card ตัวเนี้ยมันใช้เหรียญจากใน wallet อะของเราได้นะ เท่าที่รู้เขาก็ list เอาชิบะ list เอาเหรียญสำคัญสำคัญเนี่ยเข้าไปอยู่ใน Binance Card อันนี้มันแสดงให้เห็นว่าไอ้ตัวสิ่งไอ้เหรียญหรือโทเค็นที่ add เข้าไปเนี่ยหรือ list เข้าไปเนี่ยมันกลายเป็นเงินไปแล้ว แต่ไอ้ Binance Card เนี่ยมันใช้ในยุโรปนะแต่ตัวคุณ CZ เองเนี่ยเขาก็ตีตลาด นะตอนนี้เขาตีตลาดยุโรปจบไปแล้วนะแล้วก็ไปเปิดกระดาน Exchange ที่ตะวันออกกลางอยู่ดูไบนะซาอุอะไรพวกเนี้ยปัญหาก็คือตอนนี้เขามุ่งเป้าไปที่แอฟริกา ถ้าเราสังเกตเห็นเนี่ยคุณ Binance เขาจะตะเวนไปรอบนะแต่เขาจะไม่ไปประเทศที่ มีนโยบายที่จะสร้างตัวเหรียญเอง เข้าใจไหมฮะคือถ้าเกิดประเทศเนี่ยสร้างไอ้เหรียญ C อะไรนะ CDBC อะไรพวกนี้ถ้าผมพูดผิดก็ขออภัย ไอ้เหรียญที่มันเป็น coin ประจำอ่ะนะเช่น หยวน coin รูเบิล coin บาท coin อะไรพวกนี้ถ้าเกิดมีนโยบายอย่างเงี้ยเขาจะไม่ไปเลย นะเพราะเขาต้องการจะให้ใช้โทเค็นที่มีอยู่หรือ coin ที่มีอยู่นะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันก็จะมี กลุ่มตะวันออกกลางแอฟริกานะ ตอนนี้นี่รู้สึกว่าจะมุ่งเป้ามาที่กัมพูชานะกัมพูชานะเห็นไหม คือต้องไปเจาะประเทศพวกนี้เพราะประเทศพวกนี้เขาอาจจะไม่มีนโยบายที่จะสร้างเงินที่เป็น coin เพื่อเอามา peg อ่ะ ฉะนั้นเขาจะใช้พวกนี้ฉะนั้นแล้วเนี่ย eCash เนี่ยหรือ XEC เนี่ย ก็เป็นโทเค็นหนึ่งที่น่าสนใจนะไอ้โทษทีเป็นเหรียญนะเป็น coin ที่น่าสนใจนะ แล้วอุปทานมันเนี่ยถามว่าเยอะไหมคุณต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนถ้าเกิดมันถูกใช้เป็นเงินเนี่ย ถ้าถูกใช้เป็นเงินเนี่ยมันไม่มีครับคำว่าเยอะ คือเราไปใช้อุปสงค์อุปทานที่จำกัดเฉพาะนักเทรด แต่ยังไม่ได้มองถึงอุปสงค์อุปทานของการใช้เงินนะ อย่างก็เนี่ยปริมาณอุปทานสูงสุดของเขาเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่ฮะเนี่ย นะ21 ล้านล้านเหรียญ คือมันมากกว่าบิตคอยเท่านึงอ่ะ ไม่ใช่เท่านึงสิก็คือบิตคอยมัน21ล้านเหรียญใช่ไหมแต่คุณอย่าลืมนะตัวบิตคอยเองอ่ะ ก็ใช้เป็นซาโตชินะตอนนี้ แต่ไอ้ถ้าเกิดเขาเอาใช้1ต่อ1อ่ะ1ต่อ1เนี่ยไอ้ตัว eCash นี่ก็น่าสนใจเพราะมันคือ coin นะมันคือ coin เนี่ยมันเป็นเหรียญมันเป็น coin มันอยู่ในหมวด coin ของ Market Cap ฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยมองว่ามันน่าสนใจแล้วมัน eCash ไง eCash นะ ฉะนั้นมันก็น่าสนใจปัญหาก็คือว่ามันจะมาเมื่อไหร่ล่ะ มันจะมาเมื่อไหร่ล่ะนี่เป็นคำถาม สำหรับราคาเนี่ยราคาเงินบาทตอนนี้มันอยู่ที่เท่านี้นะถ้าเกิดมันสามารถตัดศูนย์ไปได้3ตัวมันก็คือ1บาทซึ่งผมมองว่าโอกาสถึง1บาทนะมีความเป็นไปได้มีความเป็นไปได้นะ มีความเป็นไปได้นะทำไมถึงคิดอย่างนั้นอันนี้ใช้วิชาโหรในการตัดสินใจนะเรามาดูนะฮะกราฟราคาตัว eCash เองเนี่ย เคยขึ้นถึงจุดสูงสุดก็คือ1สตางค์ ถึง1สตางค์เลยนะถึง1สตางค์ แล้วก็ตอนนี้ราคาเนี่ยอยู่ประมาณ0ลงมาคือตัดศูนย์ไปตัวหนึ่งนะฮะก็คือราคาในฐาน ราคาดั้งเดิมของเขาเนี่ยนะฮะเคยออกมาเนี่ยนะอยู่0 3ตัวแล้วก็86แต่ขึ้นไปถึง1สตางค์นะก็ถือว่าน่าสนใจสำหรับตัว coin นี้นะตัว coin นี้เรามาดูกับดวงคือดวงเนี่ยยุติแล้วนะว่าเกิดวันที่1สิงหา2560นะเพราะว่าลูกศิษย์บอกว่าราคามันขึ้นไปตามคำทำนายคืออย่างนี้ฮะไอตัวดวงเนี่ยนะ คืออย่างนี้อันนี้เป็นคลิปเก่านะเป็นคลิปเก่า ตอนนี้ทุกคนก็ไปตามผมที่ทวิตนะเพราะว่าอะไรเพราะว่า Open Chat เนี่ยปิดรับคนแล้วนะแจ้งให้ทราบ เขาเกิด1สิงหานะราศีกรกฎนะราศีกรกฎคืออย่างนี้เขาเคยขึ้นครั้งใหญ่ในช่วงวันที่20สิงหาถึง1เนี่ยเพราะว่าราหูเล็งเสาก็คือตัวราหูเดิมมันอยู่นี่ราหูเดิมมันอยู่นี่นะแล้วเล็งเสามันเล็งยังไงมันเล็งตั้งแต่วันที่10กันยา63ถึง30มีนา65มันก็เลยขึ้นในช่วงนี้สูงมาก แล้วก็มีเกณฑ์ย่อยๆคือเกณฑ์พวกนี้ มันเป็นเกณฑ์เล็ก คือมันเป็นเว็บโคตรเล็กอ่ะมันไม่ใหญ่นะคือเว็บใหญ่เนี่ยผมเคยให้ข้อมูลใน Open Chat ไปแล้วนะแล้วก็บอกลูกศิษย์ไปแล้วว่าถ้ามันจะเป็นเว็บใหญ่เนี่ยมันจะมีอยู่แค่2-3คู่เท่านั้นนะคือกรณีที่ราหูต้องเสา นะฮะไอ้คำว่าต้องคือราหูเนี่ยมันไปกระทำกับเสากับเสากระทำกับราหู ไอ้ราหูกระทำกับเสาเนี่ยเกิดในเหรียญไหนบ้างเกิดในเหรียญของ Ethereum เนี่ยราหูต้องเสาทำให้เกิดเว็บ ส่วนเสาต้องราหูเนี่ยทำให้เกิดกับเหรียญไหนบ้างนะเกิดกับลูน่าเกิดกับบิตคอยนะ แล้วก็พฤหัสดาวพฤหัสนะต้องอาทิตย์ ไม่ใช่อาทิตย์ต้องพฤหัสนะต้องเป็นพฤหัสทำกับอาทิตย์อันนี้เกิดขึ้นในเหรียญไหนบ้างเกิดขึ้นในบิตคอยกับชิบะ ฉะนั้นเนี่ยผมให้ข้อมูลตรงนี้เอาไว้เพราะอะไรฮะ เพราะว่าเราจะจำแนกได้เลยว่าเกณฑ์ตามคัมภีร์โลกธาตุเนี่ยแบ่งเป็นเว็บอะไรมั่งนะ เว็บใหญ่ต้องเป็น3คู่นี้เท่านั้นนะ อันเล็กอ่ะเอาไว้ดูเฉยๆว่าดวงมันตรงไหม เพราะว่าบางทีเนี่ยดาวที่กระทำกันน่ะอำนาจมันน้อยนะพลังมันน้อย ฉะนั้นแล้วเนี่ยมันต้องใช้ดาวใหญ่ๆนะ ประเด็นปัญหาคือเกณฑ์โชคของตัว eCash เนี่ยจะมาเมื่อไหร่ ผมให้ไปเลยนะวันที่ 1 มีนา 66 ถึง 13 กุมภาพันธ์ 69 เนี่ย ราคาเนี่ยมีโอกาสถึง 1 บาทได้นะ เพราะอะไรฮะ เพราะว่าเกณฑ์นี้เนี่ย สามารถตัดศูนย์ได้มาก เพราะว่าอะไรนะ ในดวงของเขาเนี่ยนะฮะ พระเสาร์เป็นเกษตรนะ เนี่ย พระเสาร์เป็นเกษตร คืออย่าลืมนะ ตอนที่ราหูเขาเนี่ยเป็นเทวีโชคเนี่ย นะฮะ ได้ตำแหน่งเท่ากับรถเก๋งนะ ชนกับรถ10ล้อ ยังขึ้นไปเท่านี้เลย เนี่ย ขึ้นไปเท่านี้คือ1สตางค์นะ เนี่ย ขึ้นไป1สตางค์นะ เนี่ย ขึ้นไป1สตางค์นะ แล้วตอนนี้ตกลงมาฐานเตี้ยอย่างเงี้ย แต่ราคามันอยู่ฐานนี้มันก็ปลอดภัยเหมือนกันนะ เขาเรียกว่าราคาอยู่ตรงฐานไง อยู่ตีนดอย อยู่ตีนดอย ไอ้ราคาตีนดอยนี่น่าสนใจ เพราะว่าถ้าเกิดมันพุ่งมันก็พุ่งได้ไง มันก็เวลามันขึ้นมันขึ้นได้เราไม่ดอยไง เนี่ยเวลาซื้อนะผมพยายามพูดว่าพยายามเนี่ยดูไอ้กรอบ sideway แบบเนี้ย ถ้าดูแบบกรอบ sideway เงี้ยมันจะปลอดภัย เขาเรียกว่า sideway ออกข้าง แล้วไอ้พวกเส้นต่างๆมันเริ่มแคบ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 มา ผมอุปมาเหมือน เวลาฝนมันจะตกพายุจะมา มันจะนิ่งกิ๊บนะ คลื่นลมสงบมากเลย พอหลังจากนั้นจะเป็นพายุใหญ่นะ แล้วมันก็จะเข้าทำนองเนี้ยตลอดนะ ฉะนั้นเนี่ยไอ้ซื้อโทเค็นหรือเหรียญทั้งหลายนะพยายามอย่าไปวิ่งเข้าขึ้นรถเมล์ตอนรถเมล์มันวิ่งอ่ะ มันลังแต่จะตายให้จำคำผมไว้นะ ถึงแม้ว่าอนาคตผมจะเลิกทำคลิปนะ คุณก็สามารถเอาคำผมเป็น ไปคิดนะ ไปคิดนะ ไปคิด เพราะว่า เดี๋ยวลูน่ากับชิบะมูลถึง1บาท แล้วผมเลิกทำคลิป แล้วคุณก็จะได้มีหลักในการลงทุนนะฮะ เพราะว่าถึง1บาทแล้วผมเป็นสุลต่านแล้วไง ผมก็คงพอแล้วนะ คนเรามันต้องหาจุดพอดีของเราถูกป่ะ ประเด็นเนี่ย เสา นะ บอกไว้เลยนะ ผมเลิกทำเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกเหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยแล้วยังเหนื่อยเหนื่อยเฉยๆอ่ะนะ เสาเนี่ยมันจะเล็งราหูแล้วเล็งพุธ มันเป็นคู่โชคชัยนะ มันเป็นคู่โชคชัย แล้วมันเล็งเนี่ยอยู่ในเกษตรเก่าด้วยนะ บางคนก็เรียกอนุเกษตร แต่จริงๆมันเกษตรโบราณ มันเป็นเกษตรเก่าเนี่ย มันเล็งตรงนี้โอกาสที่มันจะไป1บาทนะมันได้ไงหลังอย่างเงี้ย แล้วเวลามันให้เวลานานมากเลย เพราะพระเสาร์อยู่ในราศีกุมเนี่ยตั้งแต่1มีนา66ถึง13กุมภาพันธ์69นะ ก็น่าสนใจนะสำหรับเหรียญนี้นะผมก็ยังมองว่าเป็นเหรียญที่โอเคนะเป็นเหรียญที่โอเคแล้วอนาคตก็อาจจะมูลหลัง1มีนา66ไปแล้วแต่ไม่ใช่ว่า1มีนา66แล้วจะมูลเลยนะเพราะช่วงมันยาวมาก ช่วงมันยาวมากฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณต้องวางแผนดีๆต้องเป็นเงินเย็นมากเพราะว่าต้องถือเอาไว้เนี่ยถึงปี69เลยนะ ต้องถือแต่คือมันอาจจะมาปี67ก็ได้เพราะว่าช่วงบิตคอยอ่ะมันจะมูลมากๆนะ เราก็ต้องเทียบเราต้องเอาเวลาตรงนี้ไปตัดกับบิตคอยคือตัวบิตคอยจะมา17ตุลา66ถึง30เมษายน67ใช่ไหม ฉะนั้นแล้วเนี่ย Q4 ของปีหน้าเนี่ย ตัวเนี้ยก็น่าสนใจนะ อันนี้ก็เป็นการคาดการณ์ตามวิชาโหรนะ ก็มีโอกาสที่เป็นไปได้ก็ อย่างที่บอกอะผม ตอนแรกผมมาซื้อเนี่ยเพราะว่ามีคนแนะนำใน TikTok นะผมก็เลยซื้อติดไว้จนมาเห็นดวงอ่ะก็เลยน่าสนใจเข้าไปใหญ่เลยปัญหาก็คือการลงทุนมีความเสี่ยงนะฮะและอันอีกอย่างหนึ่งตัวเหรียญเนี้ย ใช้เวลาถึง2ปีครึ่งเนี่ยคุณก็ต้องอะไรฮะต้องซื้อแล้วเป็นเงินเย็นมากๆนะเป็นเงินเย็นมากๆอันนี้ก็ฝากไว้สำหรับตัว eCash นะตัว eCash นะก็ลงทุนอย่างระวังนะฮะคำทำนายนี้เป็นคำทำนาย อะไรจาก ดวงดาวนะมันไม่ใช่ทางเทคนิคนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็ต้องลงทุนอย่างระวังนะอันนี้ก็ฝากไว้สำหรับคลิป อันนี้ทำนายตามผลโหวตนะก็เหมือนมาเน้นย้ำคลิปเก่าๆนะอันนี้เป็นทวิตผมนะผมจะไว้อยู่ที่ใต้คลิปคุณก็ไปติดตามได้ผมจะแชร์ข้อมูลสำคัญ ให้นะฮะตรงทวิตเนี่ยก็จะมี ลิงก์นะฮะไปกดติดตามเพจนะฮะเพจอาจารย์ต้นได้ นะถ้าเกิดตัวลูน่าหรือชิบะมันถึง1บาทแล้ว Open Chat โดนยุบ ตามที่ผมตั้งใจไว้เนี่ยก็คือส่งลูกศิษย์ถึงฝั่งนะ ก็คือลูกศิษย์ตั้งเนื้อตั้งตัวได้ ผมก็สบายใจถือว่าผมได้ทำบุญใหญ่ นะทุกคนหมดหนี้บางคนมีสภาพทางการเงินบางคนมีต้นทุนชีวิตอย่างเงี้ยผมก็สบายใจอันนี้ก็ฝากไว้นะสำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ